วันนี้นะคะมาแนะนำเมนูน่าทานกันค่ะ เมนูข้าวมันไก่อบนะคะ ก็จะสอนตั้งแต่การหุงข้าวนะคะ การหมักไก่แล้วก็การอบไก่ รวมทั้งการจัดกล่อง box set สามช่องแบบนี้ด้วยนะคะ ให้ดูหน้าตาน่ารับประทานนะคะ เพื่อเพิ่มค่าเพิ่มราคาให้กับอาหารที่ร้านนะคะ หรือใครจะทำรับประทานก็ทำง่ายนะคะ แค่มีหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็ตามเข้าไปดูในคลิปกันเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะที่ร้านรับออเดอร์ข้าวมันไก่อบมานะคะ ก็รับมาห้ากล่องนะคะ ก็เลยใช้โอกาสนี้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะ สูตรและขั้นตอนทุกอย่างจนถึงการแพ็คกล่องนะคะ จะใช้กล่อง box set นะคะเพื่อนๆ ก็จะใช้นะคะ ตับไก่ค่ะ ไก่นะคะเราจะใช้ส่วนสะโพกนะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะแทรกมันนะคะ ทำไก่อบอร่อยนะคะ อันนี้เราเล่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ สามเกลือนะคะ พริกไทยกระเทียมรากผักชีค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาหมักกันเลยนะคะ ก็เทส่วนผสมใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงในหม้อผสมก่อนนะคะ สูตรที่ร้านจะเน้นเข้มข้นนะคะ ไก่หมักของเรารสชาติจะไม่จืดชืดนะคะ แม้จะไม่ราดน้ำจิ้มไม่ราดอะไรก็จะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนค่ะ ก็เลยมีเวลามาทำคลิปให้ดูนะคะ ก็จะใส่ไก่ไปเลยนะคะ เนื้อสะโพกอร่อยที่สุดค่ะ ในการทำข้าวมันไก่หรือว่าข้าวมันไก่อบนะคะ ตับก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เราสามารถหมักร่วมกันได้นะคะ อย่างต่ำ ค่ะก็เดี๋ยวมาหุงข้าวมันกันก่อนนะคะ คลิปเก่าๆก็จะมีแล้วนะคะ วิธีการหุงข้าวมันแต่ก็เดี๋ยวทำให้ดูอย่างง่ายๆอีกครั้งนะคะ อันนี้น้ำมันที่ก้อย เจียวกระเทียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ขิงไปนิดนึง ขิงแว่นบังเอิญหมดนะคะ ก็วันนี้เราหุงไม่เยอะเราใช้ขิงซอย ผัดพอหอมนะคะ เพราะตัวน้ำมันเราจะหอมอยู่แล้วนะคะ ก็นี่ตัวกระเทียมก็ใส่ลงไปนะคะ ที่เราเจียวตั้งไว้แล้ว เพราะว่าเป็นร้านค้านะคะ ถ้าเราทำไว้สำเร็จรูปแบบนี้มันจะรวดเร็วในการขายของนะคะ รสนะคะ ก็ตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ถ้าข้าวสารสองกิโลก็ประมาณสองข้อนิ้ว แล้วก็ดูข้าวสารด้วยนะคะ ก็ตั้งหม้อเลยค่ะ ก็เราตั้งหม้อนะคะ ระหว่างรอข้าวสุกนะคะ เราก็ไปอบไก่กันเลยค่ะ ไม่มีเตาอบก็สามารถย่างได้นะคะ เป็นข้าวมันไก่ย่าง ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เอาไก่ใส่หม้ออบลมร้อนเรียบร้อยนะคะ ก็จับเวลาสักหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ยี่สิบนาทีก่อนนะคะ ก็ยี่สิบนาทีนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ มากลับด้านกันนะคะ ก็จะเพิ่ม ไฟต่อนะคะ ก็ไฟเดิมนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะแล้วก็ เวลาสัก สิบนาทีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะคะ ใช้ไม้พายกวนนะคะให้ข้าวไม่เกาะติดกันนะคะ ระหว่างรอไก่นะคะก็เอาน้ำจิ้มใส่กล่องกันก่อนนะคะ ก็จะได้นะคะไก่อบนะคะ สีสันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอจัด เดี๋ยวเราจะจัดกล่องบ็อกเซตให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ก็ เสร็จแล้วค่ะข้าวมันไก่อบนะคะ หน้าตาน่าทานมากค่ะเพื่อนๆ จัดกล่องบ็อกเซตแบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่ม ราคานะคะ ดูแล้วหรูดูแพงนะคะเพื่อนๆ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อพัฒนาคลิปครั้งต่อๆไปนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ก็ที่ร้านจะอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆนะคะ ก็ ฝากช่องทำกินทำขาย by ก้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ น่าทานมากว้าว